สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้พามาดูการ เดินระบบน้ำให้ต้นมะพร้าวที่บ้านของผมนะครับโดยจะไม่ใช่การเดินแบบน้ำหยดและสปริงเกอร์นะครับแต่ว่าจะใช้เป็น วาล์วน้ำเอาวาล์วขนาดเล็กที่เป็นวาล์วสำหรับใช้กับน้ำหยดและเทปน้ำพุ่งนั่นแหละนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาใช้แค่วาล์วนะครับแล้วก็เปิดให้ต้นมะพร้าวแต่ละต้นไปเลยนะครับโดยเจาะท่อ PVC เอาไม่มีการต่อข้อต่อแต่อย่างใดนะครับโอเคเป็นอย่างไรกันเดี๋ยวไปดูกันครับ อุปกรณ์นะครับวันนี้ ก็ประกอบไปด้วย สว่านนะครับสว่านใช้แบตเตอรี่นะครับเพราะว่าง่ายพกพาสะดวกนะฮะรุ่นนี้ใช้ได้ยาวนานนะฮะแบต2ลูกนะฮะอันนี้12โวลต์แล้วก็ตัวนี้ฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อันนี้ซอเจาะ PVC นะครับตัวนี้ขนาด16มิลนะฮะมันจะเขียนตรงนี้ว่าเบอร์16นะฮะไว้เจาะ PVC นะครับ ก็ในถุง เนี่ยครับผมเป็นวาล์วแบบนี้นะครับผมจะเจาะ PVC แล้วต่อตัวนี้เข้าไปเลยนะฮะแล้วก็มีวาล์วเปิดปิดนะฮะเปิดให้น้ำ ออก ใต้ต้นมะพร้าวไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นลูกยางของมันนี่คือ1ชุดนะฮะตัวนี้10กว่าบาทนะฮะลูกยางนี้3บาทนะครับ วันนี้จะทำให้ต้นมะพร้าว3ต้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันในถุงก็เหมือนกันนะครับมี3ชุดนะครับ เดี๋ยวมาดู ท่อเมนกันก่อนนะครับ นี่ครับผมต้นมะพร้าวนะครับผมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนั้นมันดีขึ้นแล้วนะนี่คือปุ๋ยคือเทไว้เลยนะฮะตอนนี้ฝนมัน ยังไม่มา เต็มที่นะครับยังไม่ถึงฤดูฝนเต็มที่เพราะฉะนั้นจุดนี้คือน้ำยังไม่ถึงผมยังไม่ได้ต่อระบบมานะครับอยู่หลังบ้านบ้านอยู่นู่นครับผมนู่นไหลมาตอนนี้ นะครับตาม ท่อมานะฮะอันนี้ก็คือมะพร้าวนะฮะใบก็ออกใบใหม่นะครับถ้าได้น้ำณตอนนี้รดทุกวันก็คือจะดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือท่อเมน 1.5 นิ้วนะครับไล่มาตามนี้ อันนี้ต้น ที่2มี3ต้น นะครับอันนี้ต้นนี้ต้นใหญ่หน่อยนะครับต้นเมื่อกี้ปลูกที่หลังนะปลูกที่หลังนะฮะ อีกต้นหนึ่งก็จะมีท่ออยู่ข้างๆนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง3ต้นนะฮะอันนี้ก็ต้นใหญ่หน่อยนะฮะต้นนี้รอดแล้วแหละนะครับแต่ว่าอยากให้ระบบน้ำทั่วถึงมันจะได้เจริญเติบโตไว นะครับ ทีนี้ตัวนี้ท่อผุดออกมาตรงนี้ก็คือผมฝังดินนะฮะฝังดินต่อจาก เชื่อมต่อกับฝั่งนู้นแต่ไม่ได้เดินพาดเพราะว่าตรงนี้อาจจะมีรถผ่านนะครับรถผ่านไปขนมันขนอะไรของพี่ๆของแม่ทางนู้นนะฮะก็ขุดจากนั้นฝังดินลงมานะครับฝั่งนู้นได้สปริงเกอร์เกือบหมดแล้วนะครับตรงนั้นจะเขียวขจีฝั่งนู้นนะฮะ ขุดมานะครับ ท่อจริงๆเป็น1นิ้วแต่ว่าผม1นิ้วหมดนะครับ ที่มีอยู่อีกก็เป็น 1.5 นิ้วก็เลยเอา 1.5 นิ้วต่อเลยนะฮะ3ทางนะครับโผล่ขึ้นมา3ทางแล้วแยกไปใช้ฝั่งนู้นแยกมาใช้ฝั่งนี้ผ่านข้อรถเป็น 1.5 นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นการเจาะก็จะเจาะตรงนี้เลยนะครับเจาะแถวนี้เลยแล้วก็เปิดวาล์วไว้เปิดน้ำมาน้ำก็จะพุ่งไปหาต้นมะพร้าวไปวาล์วนี้ก็คือรีได้นะครับรีได้เพิ่มได้นะฮะนี่ข้อดีของมัน ก็จะยาวไปตรงนี้เลยฉะนั้นก็เดี๋ยวจะปลูกเพิ่มก็ซื้อวาล์วตัวนั้นเจาะใส่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองเจาะดูนะครับเครื่องมือพร้อมอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมใช้แบบนี้นะเนื่องจากมีพี่นงนะครับช่องเกษตรบ้านนาวิถีพึ่งพาตนเองนะครับแนะนำมาซึ่งเป็นทีมงานช่วยไปติดตั้งงานระบบน้ำที่ผ่านมาด้วยกันนะฮะก็ เนี่ยครับแนะนำให้ใช้แบบนี้ก็คือสะดวกดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเจาะเป็นครั้งแรกที่เจาะก็อาจจะไม่ชำนาญอะไรเท่าไหร่ค่อยๆฝึกไปนะครับเรา ทำสวนทำเกษตรมีระบบน้ำเนี่ยเราต้องเรียนรู้พวกนี้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ หัวมันจะอยู่อย่างนี้ นะฮะ ก็จะเจาะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้มันก็ยิงขึ้นเลยนะฮะยิงขึ้นเดี๋ยวผมจะเจาะเอียงๆหน่อยนะฮะ นะครับเนี่ยหลุดแล้วฮะ พอมันหลุดเนี่ยตัวท่อที่เราเจาะมันจะติดอยู่กับตัวนี้ นะมันไม่ได้หล่นไปข้างในนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ เอาอะไรแหลมๆมาแค่ออกได้เลยนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวก็จะใส่ลูกยางเข้าไปก่อน ก็บีบข้างในข้างหนึ่งเสร็จแล้ว นะครับลูกยางก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่ให้มันเรียบ มันไม่หลุดนะฮะเพราะมันเป็นล็อกยิ่งน้ำดันออกมามันก็จะยิ่ง อุดรูไม่ให้รั่วมากไม่ให้เกิดการรั่วเท่าไหร่นะฮะก็อย่างนี้ครับผม จากนั้นเราก็เสียบ อันนี้อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ไว้ เทปน้ำยุ่งเทปน้ำพุ่งเทปน้ำหยดท่อ PE สอดเข้าฝั่งนี้นะครับตัวนี้ก็ดันเข้าไปเลย หมุนด้วยนะฮะ โอเค คลายออกเพราะว่ามันปลิ้นก็คลายออกนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ ไม่หลุดนะฮะไม่หลุด นะฮะโอเคตัวนี้ก็รีเอานะครับรีเอาโอเคเดี๋ยวผมจะเจาะให้เสร็จทั้งหมดแล้วเรามาลองระบบน้ำกันนะฮะ ตัวนี้ก็เอาตะปูอะไรเล็กๆแงะออกก็ได้นะครับพกติดตัวมาด้วยนะครับ นี่ก็ออกแล้ว โอเคครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวเรา มาดูน้ำกันนะครับผมไปเปิดปั๊มแล้วนะครับเป็นระบบโซล่าเซลล์ทั้งหมดนะฮะ นะฮะถึงปิดวาล์วก็ ออกมาได้หรือปิดไม่สนิทหรือยังไงไม่รู้เราเริ่มลองเปิดดูนะนี่ครับ นี่นะฮะมาแล้ว นี่ นะฮะ หรือถ้าอยากให้รถตรงนั้นเต็มๆเลยก็เอาสายยางน้อยๆมาเสียบตรงนี้ได้เลยปล่อยไปทางนั้นนะฮะแต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วฮะเนี่ยดูฮะความแรงของน้ำแล้วแต่ปั๊มด้วยนะเนี่ยอันนี้ กลางวันเนี่ยเกือบบ่าย 3ครับน้ำก็จะร้อนหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้ หัวนี้เสร็จไปแล้วนะครับยังไม่มีรอยรั่วแถวนี้นะครับ ไปหัวต่อไปนะฮะ ที่มี วาล์วตรงนี้มันข้อดีก็คือว่าที่เลือกใช้ตัววาล์วเนี่ยคือมันปรับได้นะฮะนี่โอ้ ปืนใหญ่เหรอ นี่ฮะนี่ เปิดแรงๆก็ เดี๋ยวนิดนึง ดีได้นะฮะ ก็จะไปอย่างนี้เลยนะฮะ ต้นอยู่นู่นชนกันนะฮะเดี๋ยวค่อยปรับเอา แรงนะฮะ เนี่ยครับผม เดี๋ยวไปเปิดอีกต้นนึงนะฮะอีกต้นต่อไป เต็มๆแล้วนะฮะ อันนี้น้ำร้อนนะฮะก็ เนี่ยต้นนี้ เปิดทิ้งไปก่อน เรียบร้อยครับผมนะฮะ ก็ ต้นมะพร้าวฝั่งนี้3ต้นก็ได้ระบบน้ำเรียบร้อย นะครับ ใช้ได้เลยครับผมนะฮะรดแป๊บเดียวมันก็ชุ่มนะฮะเราก็ เดี๋ยวเอาฟางมาคลุมไว้เพื่อรักษาความชื้นให้ได้มากที่สุด นะฮะ ถ้ามีระบบน้ำแล้วมันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับกับไม่มีนะครับโซนนี้ยังไม่ทำระบบน้ำนี่แห้งไอ้ต้นเนี่ยแต่โซนฝั่งนั้นครับ ฝั่งเนี้ย1 2 3แถวข้างแถวกลางตรงนี้แล้วก็ข้างฝั่งนั้นมีระบบน้ำให้ก็คือเขียวนะครับแล้วก็บางตัวก็ให้พืชผลไปแล้วนี่คือ ข้อดีของการเดินระบบน้ำนะครับให้เป็นจุดๆไปเลยนี่ครับ รีเอาปิดก็ได้นี่ปิดก็ได้ให้มันหยดนิดๆก็ได้ครับแต่ว่า ผมรดสายเนี่ยรดเป็นน้ำสปริงเกอร์ด้วยเพราะฉะนั้นเอาให้มันเยอะๆไปเลยนะครับรดประมาณ15นาที ทั้งแถวทั้งหมดเนี่ยก็ปิดปั๊มได้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่ น้ำนองแล้วครับนี่เปิดแรงๆนะฮะระบบน้ำแล้วแต่ระบบน้ำนี่บ่าย 3กว่านู่นเลยฮะ นะฮะ คือน้ำแรงนะฮะปั๊มมาจากปั๊ม นะฮะ4แผงครับเนี้ยปั๊ม 1.5 แรงเดี๋ยวไปดูปั๊มกัน นะปั๊มเดิมแหละครับผมสำหรับใครที่ติดตามมาเนาะ นะฮะ นี่ <laughs> นี่ต้นน้อยสุดปลูกทีหลังนะฮะ นี่ครับเร่งกันนู่นเลย หลุดไปทุ่งนาฝั่งนู้นครับผม <laughs> นะฮะนี่ก็เรียว ปิดก็ได้ ดีขึ้นเยอะครับผม นี่ แค่นี้มันไม่ใช่น้ำหยดแล้วมันเปิดก๊อกน้ำแล้วนะฮะแล้วก็ชุ่มแป๊บเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็เหลือ หลายต้นอยู่นะครับที่เดินมาแล้วยังไม่มีระบบน้ำแต่ว่ามีท่อเมนมาถึงแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวจะเจาะนะครับแล้วก็ใส่เลยอันนี้ต้นมะพร้าวน้ำหอม นะฮะ เจาะแล้วก็มีต้น กล้วยต้นอะไรต่างๆนะครับมาดูในส่วนที่ได้ระบบน้ำแล้วฝั่งนี้อันนี้สปริงเกอร์นะฮะ นี่ครับ สปริงเกอร์นะครับอยู่ข้างล่างเนี่ย นี่ครับ ติดให้ผมติดให้เป็นต้นไปเลยนะครับ หน้าแล้งนี่รดได้สบายครับ นะครับติดให้ถึงแล้วก็มีวาล์วทุกตัวไว้รีเพื่อปรับแรงดันให้น้ำมันทั่วถึง ปลายท่อนะครับ ถ้าไม่มีตัวปรับแรงดันแล้วเนี่ยน้ำจะออก ต้นทางมากที่สุดแล้วก็สปริงเกอร์ปลายทางเนี่ยจะไม่ค่อยได้นะฮะ นี่ครับอันนี้มะนาวนะฮะออกผลแล้วนะครับ แต่ลูกเล็กเหลือเกินนะครับ ใส่แต่ขี้ไก่นะอันนี้เดี๋ยวค่อยบำรุงไปอีกทีนะ นี่กล้วยกำลังสวยครับผมเนี่ยสปริงเกอร์นี้ก็ได้คู่เลยนะฮะตัวที่น้ำถึงเราก็สามารถเอาพริกเอา ตะไคร้มาปลูกได้ครับรดทีเดียวไปให้ถึงได้ทั่วๆเลยนะฮะ นี่ครับตรงนี้เขียวขจีครับผม ระบบน้ำถึง นี่อยู่ตรงนี้ หญ้ารกๆนี่ผมตัดเอาครับนะฮะ แม้แต่ฝั่งนี้ครับผม นี่อันนี้ปลูกใหม่นะครับ ปีกว่าบ่สูงแล้วนะฮะ นี่สปริงเกอร์แบบนี้นะอันนี้งอลงนะครับเพื่อไม่ให้มันกระเด็นไปไกลจริงๆรดแค่นี้พอนะฮะน้ำมันนองแล้วนะครับผม test ให้ดูเลยต้องเปิด ทิ้งไว้ก่อนนะฮะ อันนี้น้ำดอกไม้ครับห่อแล้วนี่นะครับ ปลูก2 ปีนะครับได้กินปีเดียวก็ได้กินแล้วนี่ปีที่แล้วก็ได้กินละปีนี้เข้าปีที่2ครับที่ได้ผลเนี่ย น้ำดอกไม้โดนแดดมันเหลืองไปหน่อยนะ นี่ก็อันนี้เพิ่งติดให้นะครับโคนต้นเลยนะฮะ ก็จะให้น้ำที่มันออกน้อยเพราะเรารีนะมีตัวรี เปิดเยอะๆนะฮะนี่เห็นไหม นะฮะมันก็จะแรงนะครับ นี่แล้วรอบข้างมีกะเพรามีอะไรก็ได้ด้วย นะฮะลงกะเพราลงพริกทิ้งไว้ ก็จะได้รดน้ำพร้อมๆกันไป นี่เดินท่อไว้ อันนี้ขุดตอนแรกว่าจะ ปลูกทุเรียนนะฮะแต่ทุเรียนลงในตะกร้าไว้ก่อนละเดี๋ยวเอามาไฟมาปลูกนะครับมีสปริงเกอร์รอละ นี่ครับผมอันนี้อีกต้นหนึ่งต้นนี้ ไม่ค่อยออกผลนะฮะแต่ว่าให้น้ำละนะฮะ เนี่ยมีดอกมาที่หลังอีกนะฮะ อันนี้ได้ผล อยู่1ผลนะฮะ อันนี้ไม่ต้องเร่งนะฮะอันนี้แค่นี้เร่งก็จะน้ำก็จะออกมากขึ้นนะแต่เดี๋ยวมันหลุดเกินไปนะฮะ ชุ่มมากชุ่มที่อื่นเกินไปนะฮะเดี๋ยวหญ้ามันขึ้น ครับ รีไว้ ให้มัน พอเหมาะแถวนี้พอ อันนี้บ่าย 3กว่านะครับ ปั๊มหอยโข่ง 1.5 แรง DC brushless นะใช้ 4 แผงนะตัวนี้ใช้ 4-6 แผงเดี๋ยวไปดูปั๊มกันปั๊มก็ยังยิงสปริงเกอร์ให้ได้อยู่ณเวลานี้นะครับ rate ยิงก็คือถ้าแผงโดนแดดเต็มๆก็คือ4 โมงถึง4 โมงครึ่งอ่ะ4 โมงเย็นยังได้อยู่แค่นี้พอนะครับเริ่มตั้งแต่9 โมงถึง4 โมงครึ่งนะฮะก็จะใช้สปริงเกอร์ได้นะครับ แถวกลางเนี่ยแถวกลางครับ สปริงเกอร์ทุกหัวทุกต้นเลยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็สปริงเกอร์180 องศานะครับ พริกของแม่นะฮะนี้ก็ชุ่มแล้วแหละนะฮะยังไม่ปิดปั๊ม นี่ครับ ต้นฝรั่งครับผมนี่ อันนี้ก็งอหัวลงครับ นี่อันนี้โตเร็วมากเนี่ยครับ ระบบน้ำ อันนี้ปลูก เท่าๆกับ ที่ติดระบบน้ำให้เมื่อกี้ครับนู่นฝั่งนู้นนะฮะท้ายสวน แต่สังเกตดูต้นนี้คือ โตเร็วมากนะครับเพราะมีน้ำถึงนะฮะ เนี่ยครับผม อันนี้ปั๊มครับผมเสียงเบามากเพราะ แผงอยู่นู่นนะ ร่มไม้เริ่มบังแล้วมันผลิตไฟได้น้อยลงมันก็ทำงานน้อย นะฮะแหล่งน้ำนี่ครับสระน้ำนี่ ท่อดูดยาวอยู่นะครับ นี่สระน้ำก็เติมด้วยบาดาลนะฮะระบบโซล่าเซลล์ทั้งหมดนั่นแหละ นี่ ท่อน้ำออก2 นิ้วท่อดูด2 นิ้วครับนี่ 1.5 แรงของ มิตซูโยชินะครับ นี่ครับ control ปั๊มนะตอนนี้ ดูกี่วัตต์ นะครับ180 วัตต์เองนะครับเพราะว่ามีร่มไม้บังแล้วนะฮะนี่ control ปั๊มหอยโข่งตัวนี้ปั๊ม submerse หอยโข่งมิตซูโยชิปั๊ม submerse ของไรโน่นะฮะ ตัวนี้ ชุดตั้งเวลานะครับทดสอบการใช้งานนะครับติด พอดีมีประกอบให้ลูกค้าไปใช้อยู่นะครับตอนนี้ใช้งานปกตินะฮะตั้งเวลาเปิดตอนเช้าแล้วปิดตอนเย็นนะฮะผ่าน switching น้อยนะครับตัวนี้ ดึงไฟจากแผงโดยตรงมาเลยนะครับไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ชุดตั้งเวลาเปิดปิดนี้16โปรแกรมนะครับเฉพาะกลางวัน โอเคครับผมวันนี้ก็พามาทำระบบน้ำให้กับต้นไม้นะครับก็ลองเอาไปเป็นไอเดียหรือใครคิดที่กำลังจะเดินระบบน้ำให้ต้นไม้โดยที่ต้องการให้น้ำแบบดีๆไม่ต้องน้ำหยดนะครับไม่ต้องเทปน้ำพุ่งนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับหรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้สะดวกกว่านี้นะครับก็ลองแชร์ใต้คลิปมาได้นะครับชุดนี้ก็ตัวหัวไม่นับท่อเมนเฉพาะชุดตัว วาล์วน้ำก็10 กว่าบาท นะครับโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ